อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
สรรเสริญพระเจ้า
นมัสการพระเจ้าอิ่มจริงๆมีแต่น้ำตาแห่งความชื่นชมยินดี
อาเมนสรรเสริญพระเจ้าครับ
โอ้ขอบคุณพระเจ้า อิ่มเอมเปรมปรีแล้วเราจะต้องเอาอะไรอีก อาเมน
อาเมน
พระเจ้า
นั่นแหละครับ
เราจะเอาอะไรอีก พระเจ้าให้ชีวิตของเราเป็น ชีวิต ที่พระองค์เติมเต็มให้ บ่อน้ำพุพระองค์ไม่เคยที่จะให้เหือดแห้งเลยฝ่ายจิตวิญญาณ อาเมนพระเจ้าทรงเป็นแหล่งของทุกสิ่ง
อาเมน
พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าจริงไหมพี่น้องที่รักวันนี้พบกันเพื่อ
อาเมนค่ะ
สรรเสริญพระเจ้า
รับสันติสุขอย่าง เกินความเข้าใจของเราข้าพเจ้าและพวกท่าน เพราะพระเจ้าพร้อมที่จะประทาน ทุกสิ่งให้กับเราเสมอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านและก็น้องละอองด้วย น้องแหวนด้วย แล้วก็
อาเมน
เสียงตัวเล็กๆร้องเพลงพระเจ้าสูงสุดไม่ว่าเสียงใครไม่ทราบ ขอบคุณพระเจ้า
สรรเสริญ
ก่อนที่จะมีการเทศนาวันนี้ได้เตรียม ส่วนตัวกับพระเจ้าในการที่จะร้องเพลงพิเศษ นานๆร้องครั้งหนึ่ง เราลึกถึงฉลองทุกๆปี คริสต์มาสและอีสเตอร์ ไม่มี มนุษย์คนใดชายหรือหญิงที่จะมีวันการฉลองการเป็นขึ้นมาจากความตายมีแต่พระเจ้าของเราเท่านั้น
สรรเสริญพระเจ้า
ที่ทรงสมควรจะรับการยกย่องสรรเสริญจากชีวิต ของ ท่านและข้าพเจ้าพระวจนะของพระเจ้าทำให้เกิดความสุข วจนะผู้รับใช้ท่านศิษยาบาลก็วันนั้นวันศุกร์ประเสริฐเราก็อยู่ร่วมกันจะอ่านพระวจนะของพระเจ้า บทที่27บทที่26ไล่มาไล่มา ข้าพเจ้าเห็นถึงความรักในการที่พระวจนะของพระองค์สัมผัสกับชีวิตเรา เราก็เปลี่ยนแปลงไปเหมือนพระเยซูคริสต์ทุกวันทุกวันทุกวัน พระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระเจ้า เป็นหลักประกันของชีวิตเรา ข้าพเจ้าจึงจะร้องเพลงบทที่109ชีวิตคริสเตียน เพลงที่ว่าพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว บรรทมอยู่ในอุโมงค์ พระเยซูของ ข้า คอยอยู่จนถึงเวลา เส ด็ ศออกมา พระเยซูทรงขึ้นจากตาย ชัยชนะซาตานซึ่งคอยทำลายคอยทำลาย ทรงเป็นผู้มีฤทธิ์เหนืออาณาจักรมารร้ายทรงครอบครองอยู่กับผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายเป็นขึ้นแล้ว เป็นขึ้นแล้ว พระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว ตีตราอุโมงค์ป่วยการ พระเยซูของข้า ยามเฝ้าไม่ได้ประโยชน์พระเยซูเจ้า พระเยซูทรงขึ้นจากตายชัยชนะซาตานซึ่งคอยทำลายคอยทำลายทรงเป็นผู้มีฤทธิ์เหนืออาณาจักรมารร้ายทรงครอบครองอยู่กับผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายเป็นขึ้นแล้ว เป็นขึ้นแล้วพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว ความตายไม่อาจทำลายพระเยซูของข้า พระองค์พิชิตความตายพระเยซูเจ้า พระเยซูทรงพิทักษ์ตายชัยชนะซาตานซึ่งคอยทำลายคอยทำลายทรงเป็นผู้มีฤทธิ์เหนืออาณาจักรมารร้ายทรงครอบครองอยู่กับผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายเป็นขึ้นแล้ว เป็นขึ้นแล้ว พระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว อาเมน
อาเมนอาเมน
พระเจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นขึ้นมา เป็นความจริง
อาเมน
ข้าพเจ้ายืนยัน ท่านและข้าพเจ้ายืนยัน และเป็นพยานได้ พระวจนะของพระเจ้า 31,173 ข้อก็ยืนยันว่าพระเจ้าทรงมีจริง
อาเมน
ในสวนเอเดนเมื่อความบาปเกิดขึ้น วันนี้พระคริสต์ทรงตายแทนบาปของ คนทั้งโลกนี้
อาเมน
พระองค์ทรงมี ให้จิตใจของมนุษย์เลือกสองทางปฏิเสธและยอมรับ เมื่อผู้ที่ยอมรับพระองค์ก็ได้ต้อนรับพระองค์ว่าวันนี้พระองค์ทรงเป็นขึ้นแล้วชนะความตาย อาเมน พระวจนะของพระเจ้าที่ข้าพเจ้า จะกล่าวเทิดทูนพระเกียรติของพระเจ้าวันนี้ ในพระวจนะของพระเจ้าปรากฏในพระธรรมลูกา พระธรรมลูกาบทที่ 24 และยอห์น บทที่ 20 ซึ่งพระเจ้าได้ทรงโปรดบรรยายผ่านพระวจนะพระธรรมลูกา การคืนพระชนของพระเจ้า ลูกาปรากฏเพียง 12 ข้อเท่านั้นบรรจุเข้าไป ในการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์เจ้า การคืนพระชนของพระเยซูคริสต์เจ้า มีใครบ้างที่ตายแล้วเป็นขึ้นมา พระเยซูคริสต์ทรงชุบลาซารัสเป็นขึ้นมา นั่นพระองค์ทรงกระทำแต่นี่พระองค์เองทรงสิ้นพระชน พระคริสต์ทรงเป็นขึ้นแล้วโดยพระองค์เอง และพระองค์ทรงทำนายพระมรณกรรมของพระองค์ ที่พระองค์ทรงตรัสกับสาวกของพระองค์ว่าเราจะต้องตาย ที่เยรูซาเล็ม แต่พระองค์ตายนอกเมืองนะพี่น้องที่รัก พระองค์ถูกตัดขาดจากโลก ในพระวจนะดาเนียลได้เผยไว้แล้วว่า พระเจ้าทรงให้ พระคริสต์ถูกตัดขาดจากโลก เพราะอะไร ทั้งที่พระองค์จะสิ้นพระชนในเยรูซาเล็ม แต่พระองค์ทรงสิ้นพระชนนอกเมือง เป็นการที่ทำให้เราเข้าใจและรู้ว่า พระเจ้าทรงให้พระองค์สละทุกสิ่ง ไม่มีเกียรติ ไม่มีการใดๆที่จะมีผู้ใดเข้าใจพระองค์ในขณะที่พระองค์ต้องแบกกางเขนเข้าสู่หลักประหารคือ เส้นทางที่พระองค์ต้องแบกกางเขนนั้นทนทุกข์ทรมานมากมาย แต่พระองค์ต้องมุ่งสู่เป้าหมาย มุ่งสู่เป้าหมายที่ปรากฏในพระวจนะของพระเจ้าในลูกานี้